สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพลนีเวียงดาว อยู่โรงเรียนดาราวิทยาลัยค่ะ
โอเคครับเป็นชั้นไหนแล้วครับตอนนะครับ
เรียนม สี่ค่ะ
มสี่ครับ
ซี พี บ้านเรานะคะได้โยนเงินให้แก่ประเทศลาว และเขารัฐฉานเมียนมาค่ะ มันเลยทำให้ต่างประเทศมีการปลูกข้าวโพดมากขึ้น เพราะส่งให้ ซี พี เป็นพ่อค้าคนกลางค่ะ พ่อค้าคนกลางก็นำข้าวโพดพวกนี้มาให้อาหารแก่สัตว์เลี้ยงค่ะ จึงทำให้มีการฝุ่นข้ามแดนมากขึ้น จึงมีการเผาข้าวโพดจากต่างแดนมาในประเทศไทยมากขึ้นค่ะ จึงทำให้บ้านเรามีฝุ่นมากขึ้น เพราะมาจากการเผาข้าวโพดของชาวบ้านในเขารัฐฉาน และประเทศลาวและเมียนมาค่ะ
แล้วก็จะพูดเรื่องควันควันในเชียงใหม่หน่อยไหม ในในไอเดียของน้องทุกวันนี้ที่เป็นควันเยอะมากเลยเนี่ย
ควันในเชียงใหม่ทำให้คนเรารู้สึกอึดอัดค่ะ มันทำให้เรารู้สึกการใช้ชีวิตเราเปลี่ยนไป มากขึ้น เพราะอย่างคนที่เป็นโรคก็ไม่สามารถออกบ้านเพื่อมาทำประโยชน์อะไรได้ อย่างบางคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ก็ไม่สามารถออกบ้านไปซื้อของ ออกไปทำงาน ได้ค่ะ
มีคนใกล้ตัวน้องไหมที่มีผลกระทบมาจากไอ้อากาศพวกเนี้ยที่เราพอจะรู้จักอืม
หนูนี่แหละค่ะหนูก็เป็นหนึ่งคนในนั้น อย่างหนู หนูเป็นโรคภูมิแพ้มาตั้งแต่กำเนิดค่ะ
อืม
คือหนูก็แพ้ฝุ่นควันแบบนี้เหมือนกัน จึงทำให้หนูต้องมีการป้องกันตัวเองมากขึ้น ต้องกินยาบ่อยขึ้น และต้องล้างจมูกบ่อยขึ้นค่ะ
อืม แล้วก็อยากให้ทางรัฐออกมาทำเอ่อมาตรการอะไรบ้างฮะตรงนี้ตรงจุดนี้ ที่ในไอเดียของน้อง
ในความคิดหนูล่ะคะ ทางรัฐบาลก็ควรออกมาช่วยรณรงค์ ในการเกี่ยวกับฝุ่นควัน หรือให้ความรู้เกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มากขึ้นค่ะ เพื่อการป้องกันตัวเองจากคนที่ไม่รู้ จากคนที่ไม่รู้ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไร จากคนที่ไม่รู้ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มาจากไหนเงี้ยค่ะ
อืมโอเคครับสั้นๆแล้วกันนะ
ผลกระทบจากควันไฟป่านะเจ้าก็ทำให้ การดำรงชีวิตแต่ละวันนี่ลำบากขึ้นนะเจ้าเมื่อมันไฟป่ามาก็มันแสบหูแสบตาก็เป็นคนภูมิแพ้ก็เป็นอาการหายใจฝืดคัดหูดังเลยเจ้าเนาะ เป็นการดำรงชีวิตก็อยู่ลำบากขึ้นเลยค่ะฮ้อนอยู่บ่ได้อะเจ้าเพราะควันไฟป่าอะเจ้า
อืม เกิดขึ้นบ่อยไหมไฟป่าเนี่ยครับผม
ก็บ่อยค่ะแต่ปีนี้ยังอู้ถึงอำเภอเฮาสะเมิงเฮานี่ควบคุมได้เหมือนทุกปีที่ผ่านมาเจ้า
อืมแล้วก็ก็คือเกิดจากคนไปเผาใช่ไหมครับ
ค่ะจากคนไปเผานี่แหละเจ้าแต่ปีนี้หน่วยงานราชการทุกหน่วยก็ควบคุมเข้มขึ้นค่ะ
อืม
ดีกว่าปีที่แล้วจ้ะ
ปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ปีที่แล้วนี่ต้องทุกวันเลยค่ะ ปีที่แล้วนี่ตังหน่วยงานที่อื่นยังเอาฮอมาช่วยอะดับไฟอะ
ฮอมาจับไฟเลยใช่ไหมครับเห็นบอกมีเขม่ามาด้วยใช่ไหมครับปีที่แล้ว
เจ้า มีค่ะ
โอ้นี่อยู่ที่เราอยู่ที่สะเมิงนะครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟของ
เจ้า อุ้ยแก้วกาแฟ
กุ้ยแก้วนะครับผม
เจ้า
ดีผมมาดื่มกาแฟที่นี่รสชาติดีมากเลยครับผม
เจ้าแล้วก็ ค่ะ
ก็เลยสัมภาษณ์น้องเขาครับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นฝุ่น โอเคแนะนำตัวหน่อยพี่อ่ะ
โอ้ ค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรแนะนำตัวชื่อเล่นแก
อาเจ้านางสายเพนสวรรณสุเจ้าเป็นคนในอำเภอสะเมิงเนี่ยเจ้า
สะเมิงนะครับ อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดเนาะ
เจ้า เจ้าอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดค่ะ
โอเค โอเค ขอบคุณมากครับ
เจ้า
นี่คืออากาศที่คนเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่สูดเข้าไปทุกวันนะครับเห็นไหมฮะควันทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เมื่อเช้าตื่นมาก็รู้สึกว่าอากาศมันดูหม่นๆใช่ไหมทั้งที่มีพระอาทิตย์มาแล้วก็บอกว่าก็คือไอ้กลุ่มควันที่มันคุมอยู่ทั่วเชียงใหม่เลยนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ถ้าคนยังไม่หยุดเผา ป่าเผาอะไรกันมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะสุขภาพที่มันไม่ดีของคนเชียงใหม่อะนะเออแล้วก็เด็กอะเนาะ เขาบอกว่ามันจะมีผลกระทบกับการเรียนรู้ของเด็กนะฮะอืม การพัฒนาพัฒนาการด้านสมองของเด็กอะนะด้วยการที่นั่งสูดควันพวกนี้เข้าไปฮะ ก็ต้องช่วยกันรณรงค์อะทำทุกวิถีทางนะฮะแล้วก็มาตรการเด็ดขาดให้มาจัดการกับไอ้คนที่มันเผาป่าอะไรพวกนี้นะ จะเป็นเรื่องฝั่งเราหรือฝั่งเพื่อนบ้านอะไรก็แล้วแต่เท่าที่เห็นนี่มันก็แย่แย่มาก อันนี้เรามองกันนี่ดอยสุเทพ ลมเย็นนะฮะ เนี่ยแต่ควันที่คุณเห็นเนี่ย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 นะ โอเคก็ฝากด้วยแล้วกันครับ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่สะเมิงนะครับกำลังขับรถกลับเชียงใหม่ฮะก็นี่คือคือป้ายบอกว่าการเผาไฟคือการทำลายชีวิตนะครับ สถานีควบคุมไฟป่าขุนขานสะเมิงแล้วเรามาดูนี่กันครับจากป้ายนะครับ นี่ครับจะจะเลยครับเผากันครับเป็นควันขโมงเลยนะครับ เนี่ยฮะมันไม่มีสามัญสำนึกอ่ะเนี่ยแล้วนี่ขยะเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้นักท่องเที่ยวมองเองซวยอย่างงี้ไหมเนี่ย นี่ฮะน่ะเห็นควันนะไกลๆนะไม่ให้ผมซูมให้ นะฮะควันนะนี่เผานะกลางวันแสกๆเนี่ยเห็นไหม ก็คือเมื่อวานไปดอยสุเทพมาควันเยอะมากที่มอง เชียงใหม่จากดอยสุเทพมองลงมาแค่ควันแบบ เยอะมากคุมเมืองอยู่ตอนเที่ยงแล้วนี่คือคือเนี่ยเหตุผลที่ไฟมันเกิดเช่นนี้ฮะเนี่ย เนี่ยเผาป่ากลางวันแสกๆเลยเนี่ย ควันขโมงไปหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ เนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยมันไม่ให้เหมาะอันนี้อันนี้ควันเพิ่งกลางเผาอยู่ด้วยเนี่ย คือจะรณรงค์กันให้ตายกันถ้ายังปล่อยให้เผาอันนี้มันก็มันไม่มีทางหมดไปหรอกครับผมต้องช่วยกันนะฮะช่วยรณรงค์แล้วก็คนเชียงใหม่เองก็ต้อง รู้สึกว่าตัวเองเดือดร้อนอยู่อะครับผม เนี่ยผมอยู่ตรงเขตอำเภอสะเมิงนะฮะเรามาดูอะไรกันเนี่ยครับ เนี่ยมันเป็นเหมือนลานจอดรถเล็กๆอะฮะเนี่ย ขยะทั้งนั้นเลยครับเนี่ยคือเป็น ความช่วยของคนนะฮะนี่คือเขตอุทยานแห่งชาตินะฮะเนี่ย เขตอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็ เนี่ยฮะขยะล้วนๆครับไม่มีวัวปนฮะ เนี่ย ทิ้งกันแบบเนี่ยซองเลเนี่ยยาคู เนี่ยเตียงยังมีมาทิ้งเลยเห็นไหมเนี่ยไกลๆโอ้ ก็คือไม่ผมจอดถ่ายตรงนี้คือจังหวะเห็นควันคนเผาป่าฮะก็เลยถ่ายให้ดูกันเนี่ยไกลๆเห็นว่าควันนั่นควันจากการเผาป่านะครับ แล้วกำลังเผาอยู่ด้วยนะขึ้นเป็นควันเห็นเลยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หมอกนะควัน เนี่ยแล้วก็มาเจอเนี่ยขยะเนี่ย เนี่ยฮะเขตอำเภอสะเมิงนะครับผม เนี่ย ทิ้งกันเละเทะเลยเนี่ยขยะเป็นถุงมันไม่ผมไม่คิดว่าตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะนะครับอ่าลองดูแล้วกันนะเนี่ยอ่ะ ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ก็ก็ก็ดูดูกันฮะคนเชียงใหม่คนจะเดือดร้อนซะหน่อยนะ